สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GotGabey นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับคณะและวิทยาลัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับประกอบด้วย 21 คณะ 3 วิทยาลัยนะครับได้แก่ 1 คณะการสื่อสารมวลชน 2 คณะเกษตรศาสตร์ 3 คณะทันตแพทยศาสตร์ 4 คณะเทคนิคการแพทย์ 5 คณะนิติศาสตร์ 6 คณะบริหารธุรกิจ 7 คณะพยาบาลศาสตร์ 8 คณะแพทยศาสตร์ 9 คณะเภสัชศาสตร์ 10 คณะมนุษยศาสตร์ 11 คณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์ 12 คณะวิจิตรศิลป์ 13 คณะวิทยาศาสตร์ 14 คณะวิศวกรรมศาสตร์ 15 คณะศึกษาศาสตร์ 16 คณะเศรษฐศาสตร์ 17 คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ 18 คณะสังคมศาสตร์ 19 คณะสัตวแพทยศาสตร์ 20 คณะสาธารณสุขศาสตร์ 21 คณะอุตสาหกรรมเกษตร และ 3 วิทยาลัยได้แก่ 1 วิทยาลัยนานาชาตินวัตกรรมดิจิทัล 2 วิทยาลัยพหุวิทยาการและสหวิทยาการ และ 3 วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี